สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับไมค์JinAomsinครับ ตรงนี้เป็นป่าโลดทะนงแดงที่มีแต่ต้นใหญ่ๆหัวใหญ่ๆตัวนี้แทบจะชัดเจนมากๆคนที่มีสิวมีฝ้ามีกระโดยเฉพาะฝ้านะครับหน้าหมองคล้ำให้เอารากโลดทะนงแดงเอาไปตากแห้งแล้วไปบดผงใช้มาพอกหน้าหรือว่าทาหน้าครับตัวนี้จะดีมากๆเลยช่วยลดฝ้าได้อย่างดีฝ้าหนาอยู่นะครับตรงนี้ นี่ครับคุณผู้ชม ตรงนี้เป็นป่าโลดทะนงแดงทั้งหมดเลยนะครับ ดอกเขาแทบจะร่วงหมดแล้วแหละ เราพามาเก็บลูกของเขาพามาเก็บ ราก อันนี้คือเมล็ดโลดทะนงแดงนะครับ โลดทะนงแดงตัวนี้คือพันธุ์ใหญ่เลยนะ ต้นสูงเท่าตัวคนเลย ต้นสูงมากครับ มาดูดอกของเขาครับ ตัวนี้ดอกกำลังเล็กๆตูมๆอยู่เลยคุณผู้ชม แต่เวลาบานแล้วมันจะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เล็กๆ ตัวนี้คือดอกโลดทะนงแดง สีแดงชัดแจ๋วเลย รู้ได้เลยครับว่าเป็นโลดทะนงแดง มีตัวหนึ่งครับที่อยู่ตามทุ่งหญ้าครับ ตัวนั้นคือเป็นโลดทะนงดอกสีขาว ใช้ได้เหมือนกัน แต่ตัวนี้นิยมใช้มากกว่า ผมรับรองกุดแค่ต้นเดียวนี่รากเท่าแขนเลยครับลักษณะใบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก้านก็จะเป็นสีแดงๆหน่อย เขาก็เลยเรียกว่าโลดทะนงแดง แต่ดอกเขานี่จะแดงชัดเจนมากๆเลยครับ ตัวนี้เป็นป่าโลดทะนงแดงพันธุ์ใหญ่เลย ตัวนี้ก็เป็นสบู่นะครับ เป็นสบู่ที่ทำไว้ใช้เอง ถ้าใครสนใจอยากได้ค่อยทักผมมาอีกทีแล้วกัน
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องอีสานมาดามติ๊กนะครับคุณผู้ชมครับ
ขุดง่ายครับ
ดินทรายแบบนี้เลยนะครับ ที่เขาชอบอยู่ เห็นไหมครับคุณผู้ชม ทรายแบบ ที่เก็บความชุ่มชื้นได้อะไม่ใช่ทรายแบบที่มันแห้งๆ สังเกตดูครับ เห็นเป็นสีแบบนี้มันมีความชุ่มชื้นอยู่นะครับคุณผู้ชม แล้วบอกเลยครับโลดทะนงแดงที่นี่รากใหญ่มาก เข้าป่าหรือว่าบริเวณบ้านเป็นป่ายางสวนยางพกติดตัวไว้เลยครับ ตัวนี้ใช้แก้พิษงูได้ครับ โดยเฉพาะงูเห่านะโรงพยาบาลทางภาคใต้เขาก็ใช้เหมือนกัน วิธีใช้เอาไปฝนกับน้ำมะนาว หรือว่าฝนกับน้ำเปล่าเอามาดื่มกินนะ เวลาเราโดนงูกัด ตัวนี้จะช่วยแก้พิษได้อย่างดีเลย ถ้าเกิดว่าเราโดนงูกัดแล้วมันฉุกเฉินหายาไม่ได้จริงๆ ให้ใช้ตัวนี้เลยครับโลดทะนงแดงของเราเลย คนที่ทำเกี่ยวกับการเกษตร สารเคมีสารพิษตกค้างในร่างกาย ก็ให้ใช้โลดทะนงแดงไปต้มกินได้เลยครับ อีกตำราหนึ่งก็บอกไว้ว่า สมัยก่อนผู้หญิง ที่ทำไร่ไถนาทำสวน มักจะเป็นมีปัญหาเกี่ยวกับฝ้ากระฝ้าแดดหูดขึ้นตามตัว ให้ใช้โลดทะนงแดงนี่นะครับ เอามาทาหน้าได้เลยครับ เอาแบบเป็นผงก็ได้ ถ้าใครมีเครื่องบดก็ใช้เครื่องบด ถ้าใครไม่มีก็ใช้ครกหินหรือว่าครกธรรมดามาตำได้เลย รากไม่ใหญ่ครับแต่ยาว รากยาวมากครับ รากโลดทะนงแดง ตรงนี้มันก็จะเป็นแป้งของเขานะสีขาวๆ ตรงนี้คือแป้งนะครับ ที่เราจะเอาไปทำเป็นยา วิธีทำง่ายๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้ผงโลดทะนงแดง ให้เอาไปล้างน้ำให้ดี แล้วก็ปอกเปลือกสีดำของเขาออก จะเหลือแต่เนื้อสีขาวๆ เอาไปปั่นใส่เครื่องปั่นสมุนไพร เครื่องบดสมุนไพรได้เลยครับ เอาไปพอกหน้าทาหน้า ผมก็ใช้ตัวนี้เหมือนกัน เวลาผมออกแดดจะเจอปัญหากระฝ้าแดดแรงๆทำให้เกิดฝ้าได้ดีมาก เราเป็นแพทย์แผนไทยก็พยายามหาสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติ เอามาทาหน้าก็ได้ตัวนี้แหละครับ ช่วยเรื่องทำให้หน้าใสขึ้นหน้าขาวขึ้นฝ้าก็จางลงด้วยพามา ทดลองสบู่โลดทะนงแดงที่เราทำไว้ใช้เองนะครับ เอาไปไหนมันจะได้ไม่เปื้อนนะครับ ใช้เสร็จแล้วก็ใส่ห่อไว้เหมือนเดิม เวลาเดินทางไปไหนผมก็จะพกติดตัวไปตลอดครับ สบู่โลดทะนงแดง มันจะมีเมล็ดสครับ เป็นเม็ดสครับข้างในนี้ด้วย ถ้าเราใช้สบู่สูตรอื่น มันจะทำให้ผิวเราแห้งนะครับกลีเซอรีนแบบนี้มันจะดีต่อผิวหน้า หรืออยากถูตัวบริเวณตัวมีรอยดำรอยด่างก็สามารถถูได้เลยครับ ตัวนี้มันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวได้ด้วยครับ คนก็เลยเอามาใช้กับผิวหน้า นี่ครับตัวสบู่ของเรา ฟองก็เยอะด้วยครับ แต่ตอนนี้ติดสบู่มากๆครับ ดูครับคุณผู้ชม ถูแค่นิดเดียวฟองเยอะมาก แล้วก็ได้กลิ่นสมุนไพรหอมด้วย คอนะครับ ใครที่มีปัญหาบริเวณคอของผมก็เริ่มมีนะครับ เวลาตากแดดเยอะๆอายุเริ่มมากขึ้น มันจะเป็นเม็ดเป็นเม็ดเนี่ยครับ เขาเรียกว่าหูด จะขึ้นตามคอ สามารถขัดตกที่บริเวณมีหูดได้เลยครับ แต่อย่าขัดแรงนะครับ เพราะว่ามันจะมีเม็ดสครับอยู่ บางคนถูแรงๆ ถูๆๆแบบนี้จะทำให้แสบหน้านะครับ ไม่ดีต่อผิวหน้าด้วย เป็นยังไงบ้าง รู้สึกสดชื่นมากๆเลย เราก็พามาหาวัตถุดิบในการเอาไปทำเป็นสบู่นะครับ หรือว่าจะพกติดตัวก็ได้ ผมจะพกไว้ในกระเป๋าแล้วก็ในรถไว้ตลอดเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราเดินป่าฝนใส่มีดหรือว่าใส่หินก็ได้ครับ ใช้ดื่มน้ำที่เราฝนจากต้นโลดทะนงแดงนี่แหละ ใช้รากของเขาฝน แก้พิษงูได้อย่างดีครับ หรือว่าถ้าใครอยากเอาไปทางด้านความงาม ก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยครับ บางพื้นที่เขาจะหายากมากเลยโลดทะนงแดง ก่อนจากกันวันนี้ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ สมุนไพรจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ไมค์ JinAomsin ขอลาไปก่อนนะครับ กับโลดทะนงแดง สูตรสบู่โลดทะนงแดงของเรา สวัสดีครับ